ครับด้านหลังผมนี้นะครับก็เป็นสถานที่เกิดเหตุนะครับ ที่เรา ได้สอบถามข้อเท็จจริงนะครับจากผู้ต้องหาแล้วเนี่ยเราก็มา สืบจากสถานที่จริง อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อยังไงครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่เราสอบ สอบจากปากผู้ต้องหามานั่นเองนะครับก็วันนี้ผมในฐานะทนายความของผู้ต้องหาก็ มาเก็บภาพนะครับรวบรวมหลักฐานต่างๆเช่นภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอ นะครับเพื่อประกอบ ข้อเท็จจริง นะครับที่ผู้ต้องหาได้ให้ผมมานะครับแล้วก็ไล่เลียงเหตุการณ์ ให้มันสอดคล้องกับข้อเท็จจริงนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูนะครับสถานที่เกิดเหตุ ด้านหลังนี้เลยนะครับผมครับ
ครับสำหรับการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆโดยทนายความนะครับก็มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ในการที่เราจะเพิ่มเติมนะครับข้อมูลหรือว่าประเด็นที่มีประโยชน์เข้าไปในสำนวนนั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้เกิดความยุติธรรม นะครับให้กับ ตัวความของเรา ครับสุดท้ายนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปที่ผมได้ทำจะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้รับฟังนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ